พี่น้องครับไต่ไฟกินข้าวนะครับผม อันจะเป็นแคบหมูนะครับผมมีแนวแกะ นี่ผัดหมี่นะครับผม อันนี้ยังน้ำเปล่านะครับ
เปล่า
น้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโซจูพี่น้องนะครับ นี่ลาบหมูครับ ส้มตำไข่ทอดครับข้าวเหนียวกวางใหญ่พี่น้องครับกินบ่หลายพี่น้องกินอยู่4คนเท่าเนี่ยนะครับ
เบาเท่าบ่คำยังไง
อันนี้พอกับบ่าวหาญนะครับผมน้องบ่าวเหิน
เบาหา
อีกเส้นเคยพูดอ่ะคำนี้ไงเพิ่นอ่ะ <laughs> นะพี่น้องใส่ไฟฉายไต่นะครับเพราะว่าไฟเขาไงมันส่องมาถึง <coughs> นะ แสบๆน้องกันเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวบ่าวเดกับบ่าวหาญนะครับ สิไปไต่กบเนาะพี่น้องนะเพื่อได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันนะพี่น้องว่าสิได้บ่ <laughs> มื้อนั้นไปนะบ่ได้ถ่ายเนาะ มื้อนั้น สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมพบกับบ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านครับผมอดีตน้องหานครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้นะครับบ่าวเดกับบ่าวหานนะครับผมสิพาพี่น้องนะครับ ไป ไต่กบพี่น้องนะครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วบ่าวหานกับไต่ไฟมาใหม่ครับถึงสั่งสดๆแจ้งดีครับเปิดมึงดู
ไม่แจ้งจังปังแจ้งจังปัง ส่วนอ่ะ
นี่ครับพี่น้องหลังจากเขากินข้าวเรียบร้อยนะครับผม
ของแท้
มื้อนี้ก็ประมาณ จะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าเนาะ2 ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ ไปเบิ่งว่าบ่าวเดกับบ่าวหานสิได้ กบกันบ่นะครับคลิปไอ้เทื่อก้อนไปไต่ได้หลายเติบพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมแต่ว่าเทื่อนี้เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับไปชมกันพี่น้องครับ
นี่แนวใส่ แนวใส่
ที่แนวใส่บ่าวหานว่าถ้าบ่เต็มนี่บ่กลับห้องมาสั่น บ่เต็มนี่บ่กลับห้องมา
ของแท้
ไปพี่น้องไปชมกันครับว่าสิได้บ่นะครับผม ไปครับพี่น้องรอชมผลงานครับ พี่น้องเดี๋ยวปั่นจักรยานไปนะครับผม เพราะว่า เข้าสิไปอีกประมาณ เกือบกิโลนึงพี่น้องนะครับผม ไปครับไปชมกันครับผม แจ้งดีปะ พูดอ่ะ เขาจุดกระโพกกันมันสิใกล้เข้าออกพรรษาแล้ว <laughs> ไปพี่น้องครับไปชมครับพี่น้องครับรถเบาหาน ขี่จักรยานไปนะครับผม ไม่รู้ว่าสิได้บ่นะครับพี่น้อง อาจจะอากาศตอนนี้ก็เริ่ม เย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับผม อันนี้เป็นคลองนะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ2 ทุ่มกว่าประมาณนี้ โอ้ขี่เร็วแถบบ่าวหาญ พูดอ่ะเห็นแต่หลังไวๆพูด บ่าวหาญขาเนี่ย บ่าวหาญเป็นฝ่าวนะครับผมสเปลกบอย่างเดียว <laughs> เอ๊ะ โอ้พอแล้วพี่น้องพอแล้ว บ่าวหาญจัดการแล้วใส่ละ เฮ้ย ไปแล้ว บ่ทันแล้ว
ทันอยู่ทันอยู่
คือจวดอ่ะ
นี่ละเห็นหน้ามึงคนอยู่
กบเตะ ไปแล้วพูดขึ้นไปพูดแล้ว โอ้ทันบ่เนาะ โอ้บ่ทันพี่น้อง พูดขึ้นมาถึงแล้ว โอ้บ่ทันพี่น้องบ่พอเลย เร็วครับ เห็นตาเลยเห็นปะ
ตัวอย่างนี้นี่แล้ว
นั่งโจโคอยู่ดิ กบหน่อยเนาะ
ทำอะไรมันนั่นเนาะ
มันนั่งอยู่ในอันนี้นะ เห็นตัวหนึงบ่ข้างขาวๆอ่ะ นะเขียดหน่อยอ่ะ แม่นดิ
ว่านั่งโคอยู่นี่เนาะ
โอ้พี่น้องพลาดพลาดพลาดตัวแรกครับอ่ะบ่เป็นหยัง ปัน
เบรกกระทันหันเนาะมันได้ยินเสียงเบรกมึงหลากหลอดเบรกค่อย
แต่ว่า แต่ว่าเห็นชัดดีครับเวลาถีบเพราะมันเห็น ตัวสะท้อนแสงไหม เออ เหมือนไฟเด้อ
หลากหลอดแล้วเนาะเห็นตัวเนาะ
ไปพี่น้องไปต่อครับ พี่น้องถึงเป้าหมายนะครับผม จอดจักรยานก่อน พอแล้วพี่น้องแต้มแรกนะครับบ่ฮู้ว่าแม่นบ่ <laughs> แต่ว่าเห็นตานะครับผม เห็นตาแล้ว มุดบ่ บ่รู้ว่ากบมันเขียดนะครับผมตาใหญ่ๆ กบพี่น้องครับกบนะครับผมเนี่ยนะครับผม เจอแล้วครับหนึ่งตัวพี่น้องนะครับ มุดแล้วพี่น้องนะครับ กบหน่อยพี่น้อง ตับนี่นะครับผม พี่น้อง นี่นะครับผม โอ้ อาจจะบ่ชัดนะพี่น้องนะ แหกมันแหกมันพี่น้องนะ หนึ่งตัวพี่น้องหนึ่งแต้มนะครับผม บ่าวหาญนะ หักขาบ่ หักขาบ่
ลมมันลม
บ่าวหาญเด็กสอบปุ๋ยเต็มสอบเต็มสอบนี่
สอบนี่ก็กลับบ้าน
กลับเล่มเนาะโอ้โหโพดโพด นะเอาไปแจกพี่น้องในเกาหลีนี่ละ
ตัว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่มือไก่พี่น้องนะครับ ต่อครับพี่น้อง ไปชมแต้มสอง แต้มที่สอง แต้มที่สองของบ่าวเด แต้มที่สองนะครับ เขียดน้อยพี่น้องนะ น่าจะเป็นเขียดน้อยนะครับผม แม่นอะไรนี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ โอ้โบชัด โทรศัพท์ถึกน้ำ <laughs> เหี่ยวพร้อม แต้มต่อไปพี่น้อง ปลาหันมาตัวนี้กัน ปลาหันมาเอาตัวนี้ มาไต่ตัวนี้ เห็นไป <laughs> นี่ไหมจะกบจะเขียนขาดจะเขียด มุดแล้วมุดแล้วพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นยังไง อยู่นี่นี่ละ เนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ไกลแล้ว
เดี๋ยวให้บ่าวหาน
น้ำขึ้นไปเนี่ย
มาจับ นี่อยู่นี่บ่าวหาน
ตัวนี้ตัวนี้
นี่ของไอ้ตัวเก่าวันเดเข่าถุงอยู่เอา
เฮ้ย มึงไหนมึงนี่บ่
นี่มองเนี่ยเห็นปะ
ไหนแล้ว
นั่นแหละเรียบร้อยนะครับบ่าวหาน กบฮึกเอียงเขียดปะ
โอ้นี่จบอยู่ หอดเสียงหมดดิ
<laughs> โชว์พี่น้องทีมลงไปแล้ว นะครับพี่น้อง3ตัวละตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักเนาะ
โอ้ กินแห้ง
ยังมันพอเนาะพี่น้อง ได้3แต้มนะครับผม บ่เห็นตาเลยพี่น้องโอ้แม่นบ่บ่แม่นนะครับผม บ่าวหานก็อยู่พูดนะครับผมปวดไฟ นะครับผม แล้วมาชมกันต่อพี่น้องนะครับสิได้บ่ พอแล้วพี่น้องนะครับ แต้มต่อไป บ่รู้ว่าสิทันบ่ อู้ตาเขียดนี่ถักกบเนาะ เอานะครับพี่น้องครับ เห็นตาโม่งนะครับ ว่าเด็กก็ย่างใส่เลย นี่นะครับผม นี่ครับเป็นเขียดพี่น้องครับเห็นปะ พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ นี่นะครับผม มุดแล้วมุดแล้วนะครับ ว่าเด็กก็จับปั๊บเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ พี่น้อง เขียดอีโมใหญ่นะครับ อีกหนึ่งแต้มเนาะพี่น้องหนึ่งหันพลาดไปพี่น้อง ได้มาขึ้นแล้วเอา โอ้หมานพี่น้องนะครับ ชมต่อ อ๋อพี่น้องบ่าวหานพอแล้ววะสัตว์ มุดวะ บ่าวหานนะครับ บ่าวหานโชว์ฝีมือนะครับว้าวนี่พี่น้อง นี่ของแท้เลย เดี๋ยว
กบกบพอดีกบ
กบ
อึ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาโชว์พี่น้องดู นี่นะครับผมบ่าวหานนะครับผมพี่น้อง
กบกบกบ
อันนี้ผมบ่าวเดนะครับผมเขียดไง
เขียดหมูเนี่ย
เขียดหมูไง
เขียดว่ามันกบ นี่ครับ
โอ้ มันมุดขึ้นมาแต่ละเถื่อ โอ้พี่น้องบ่าวหาญเจอแล้วนะครับ พอแล้วอ่ะ เห็น โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้เขียด
กบกบ
กบให้เขียด
ตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่เห็นบ่น่ะเห็นบ่ตัวนี้
โอ้เออ พูดละตัวนะครับสองตัวแล้วพี่น้องเนะ อ่ะ <laughs> นี่บ่าวเดเซียวตัวนี้บ่าวหาญเอานั่น เดี๋ยวบ่าวเด
เอาตัวนี้
เรียบร้อยนี่ตัวนี้ใหญ่กว่านะพี่น้องโชว์ นี่นะครับ โอ้โห ตัวนึงอยู่พุ่น เดี๋ยวพี่น้อง พออีกตัวนึงอยู่ทางพูนนะครับ เราไปชมกันสิได้บ่พี่น้อง ว้ายไม่เห็นแต่ตา นี่นะครับพี่น้อง เจอแล้วเขียดเขียด เอาพี่น้องบ่าวหาญพอแล้วครับกบใหญ่ครับ โอ้เขียดอีโมใหญ่ครับ เอา ใช่ละ มึงพี่น้องเขียดอีโมใหญ่ใส่เฮ้ยบาด คักเนี่ย
ใหญ่คักอีหลี
บาดเดี๋ยวโชว์พี่น้องนะ
เดี๋ยวจับ
จับขาสองขา เขียดเด้อพี่น้องบ่เป็นกบ <laughs> เขียดนะครับบ่เป็นกบพี่น้อง ปาด อ๋อ หมานครับบ่าวหาญนะครับ หมองเก่า หมองเก่านะครับผม บ่แม่นเขียดเขียดตัวเก่าละ ที่พลาดเมื่อกี้ตัวสีเขียว
อ๋อเขียดเขียดเขียดเขียว
แม่นเขียดเขียวเมื่อกี้พลาดไปนะครับ เอาให้บ่าวหาญจับครับหมานหมาน เรียบร้อยพี่น้องโชว์ดู เขียดนะครับผม โตใหญ่ พี่น้องเอ้าพอแล้วว่าสัตว์บ่าวหาญมานะครับ ชมว่าสิโตใหญ่บ่ เขียดเกาหลีกบเกาหลีนะครับผม นี่ครับอีสานพี่น้องหากินในต่างแดน ดับแนว <laughs> แถวนี้บ่มีคนไทย น่าจะเป็นคู่แรกนะครับ ที่มาหากบหาเขียด หมานพี่น้องเขียดโม่นะครับผม เรียบร้อย โอ้ โทรศัพท์ก็บ่ชัดครับ หมานพอกบพี่น้องหมานครับบ่าวหาญอ่ะ
โอ้เดี๋ยวหมดเนี่ย
เฮ้ย
มันจะพออยู่นี่ เอาบ่าวเดี๋ยวคุบบ่เอาหันคุบไปเลย
เอา บ่าวหาญจัดการดู ปึ๊บโอ้โห
นี่ครับ
โชว์พี่น้องดู มึงพี่น้อง ป๊าด สุดยอดพี่น้อง โอ้ อีโมใหญ่เด้ จัดการไป เดี๋ยวบ่าวเดจับเองก็ได้
เอาต้องตัวน้อย
ตัวน้อย ตัวน้อยเด้อพี่น้อง เนี่ย
มันเขียนบ้านห้องหน่อย
โอ้ยเขียดบ้านเฮาพอดีเลยซ้ำนี่ นี่ตัวนี้น้อยสุดละ โอ้พี่น้องมัน ดีนะได้เขียดก็ได้ พี่น้อง3ตัวนะครับผม นะครับไปใส่ถุงกับบ่าวหาญ อ่ะบ่าวหาญ3ตัว
อือหือ
3ตัวน้อย <laughs> นี่ตัวน้อยไว้งานเลย
โลนึงเลยตัวนี้
ได้หลายปะ
หลายเติบอยู่ด้วยพี่น้อง
วู้ พี่น้องได้หลายเติบละครึ่งโลเกือบโลนึงละ เดี๋ยวเอาชมกันต่อแล้วไต่กลับไปแล้วก็ไปวนขึ้นงานหน้างานที่เป็นเกี่ยวไม้เนาะ เพื่อได้แก๊กเติมกันไป ชมกันต่อพี่น้องครับ ว่าแล้วพี่น้อง อีกหนึ่งตัว เขียดน้อย มุดละ มุดละมุดละ อึ๊บนี่นะครับ เขียดน้อยพี่น้อง กับพี่น้องทางนี้เป็นอีกไฮหนึ่งนะครับผม ไฮนี่แล้วก็ ทางนี้นะครับไฮยังไม่ได้ไต่นะพี่น้องมาเอามาชมกันว่าสีใดบ่ เป็นธงหน้าเกาหลีนะพี่น้องเนาะ แต่ ไฮข้างล่างเมื่อกี้นะครับได้หลายเติบพี่น้องนะครับเกือบครึ่งโล เห็นปะ น้ำบ่มีเนาะ บ่มีน้ำนะพี่น้องแต่ว่าให้ข้างล่างเมื่อกี้ น้ำไหล ก็พอเห็นเขียดอยู่อ่ะเห็นแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้เขียดน้อย เขียดน้อยแห้งนะครับ มุดปั๊บ จึ๊บนี่นะครับ หนึ่งแต้ม ให้นี่เนาะพี่น้องเนาะให้ไหม แต่ว่าก็ โตว่าไง ตัวไม่ใหญ่นะครับ บ่ค่อยมีพี่น้องนะ อ่ะอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้องเอาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม น้ำน้อยแต่ว่าก็ พอได้ อันนั้นอยู่ นี่นะครับอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้องเนี่ยนะครับ นี่ แต้มบ่เห็น นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับผม อึ๊บ <laughs> เรียบร้อยนะครับผม สองแต้ม แต่ว่าน้ำบ่หลาย น้ำบ่หลายพี่น้องนะครับ ถ้ามีน้ำ เขียดสิหลายนะ บ่คือบ้านเฮา บ่เห็นเลย ส่วนมากสิเห็นน้ำเนาะ ให้นี่บ่มีพี่น้องบ่หลายนะครับ เพราะน้ำบ่มีเลย นี่ตัวนึง พุ่นนะพุ่นแต้มนึงเป่าหารจัดการดู พุ่น อ่ะ นี่ครับตัวนึงตัวน้อยพี่น้องนะครับ เนี่ยเบาหารคุบ
นี่แม่นบ่
นี่ เห็นดิ ตัวน้อยนะครับนี่
นี่เจ็บอยู่
<laughs> อันนี้สองแต้ม
นี่เลยสี่ตัว
สี่ตัวดิ
มันยังขันยังสักของข้างบนเต็มมัน จะเหยียบที่เต็มออกมา
ไปเบิ่งให้เทิง ให้เทิง คือปะ บ่มีเลย ให้ พอหารพอแล้วนะครับ มุดอยู่ใส่บุ เห็นหอดขาป่ะจ๊ะได้แล้วเรียบร้อยนะครับใส่โชว์พี่น้องเนาะตัวน้อยดิ
น้อย
ตัวน้อยพี่น้องนะครับผม
มันเสียก่อนเท่าเลย
ก็ออกมาเรื่อยๆอยู่ เนี่ยตัวนึง
ขันห้อนหลายกว่านี้เนาะ
ว่าหารมาจัดการตัวนี้เด้อ
ว่าขันห้อนหลายกว่านี้เลย
โอ้ แม่น
อากาศมันห้อนนะ มันยังไม่ออกจากบ่อเพียงอยู่
เสีย ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ขี่ตัวกันนะครับ <laughs> โอ้ตาคือแถว อันนี้สิบแม่นดิติ เอาของแท้พี่น้องนะตัวนี้มุดลงแล้ว สองตัว เฮี้ยงกันเลย
คู่บ่
เห็นตัวเดียว จับได้ตัวเดียวนะ พี่น้องนะครับ <laughs> ตัวน้อย ขึ้นมาที่หลังนั่นนะ หลังจากแถวยางผ่าน
แต่ว่าหันร้อนๆนี่ขึ้นหลายเลยพี่
ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แล้วก็มันอากาศร้อนๆนี่ ขึ้นมาหลาย
พี่น้องนะครับก่อนกลับบ้านนะครับผมส่งท้าย ใส่ ไป ไหน เอ้ยนี่ครับพี่น้อง จับปั๊บ
เดี๋ยว
หันมา <laughs> ไปแล้ว อุ้ยเล่น ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ลงน้ำเลิกไปนี่
ได้บ่เนาะบ่นี้เนาะ อู้ได้พี่เด็กบ่นี่ ตรงเที่ยวมันก่อเข้าพุ่นละครับว่า
ห้าได้กบ โอ้บ่ได้พี่น้องข้าจะถ่ายกล่องอยู่ <laughs> เดี๋ยว นะตามมัน ได้หลายละ ปล่อยไปตัวนึง
มันขึ้น ตายกันเลย
เดี๋ยว ได้เพื่อนไปพี่น้องครับกลับบ้านกันแล้ว จักรยานเขา เดี๋ยวนะครับบ่าวเดี๋ยวว่าเห็น อยู่ตัวนึงอยู่นี่นะครับผม บ่รู้ว่าสิลงไปได้บ่ ใช่ละ
โอ้ต้องไปเอาต้องไปเรียนมันตัน ไป โอ้มันตันมันตันลงไปเอาดอก
บ่เห็นละ
ไป
ใช่ปะ เห็นอยู่ใส่วงหนึ่งนะ
มันบ่
ไปแล้ว
ยันต้องมันบ่
บ่ กลับแล้วครับ โอ้บ่เห็นครับพี่น้อง โอ้พอแล้ว
ต้องเอาดอกมันสั่น
ถือแฮะ ถือกล่องเดี๋ยวบาดีสิลงนะพี่น้องนะ
โอ้มันสั่นนี่
เดี๋ยวบ่ถึง สั่น ผมหาที่บันไดลงอยู่ไหม นะพี่น้องนะ ไปก่อนลงนะ ไปดูนะ ครับพอได้พี่น้องเด้อ ตัวหนึ่ง กบ
กบน้อยบ่
เรียบร้อยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ของแท้ของแท้
โอ้ เอา ไปก่อนกลับบ้านเนาะ นะครับพี่น้อง
โอ้ครบตัวนี้
กบน้อย
ครบน้อยครบน้อย
อ่ะพี่น้องไปกลับบ้านกัน เนี่ยเอามาเก็บสุดแต้ม <laughs> พี่น้องครับ กลับบ้านเรียบร้อยครับได้ประมาณ โลหนึ่งปะ ได้ประมาณโลหนึ่งพี่น้องเขียดนะครับผมกับกบหน่อย มันนี้กบใหญ่บ่เห็นเลยนะครับผม มาไต่เอาแบบ หมองมันเลย <laughs> ก็ถือว่า หมานเติบเนาะพี่น้องเนาะ พูดครับทางกลับบ้านเท่ากับประมาณ500 เมตร โลหนึ่งปะ เกือบโลเนาะเกือบโลเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านกันครับดึกแล้วนะครับประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ อ่ะ3 กว่า 3-4 ทุ่ม เต้ ตัวใหญ่เต้ แต้มแรกเล่นว่าที่เขาจับบ่ได้ บ่เห็นแล้วไปพี่น้องกลับบ้านกันนะครับผม
ค่อยค่อยค่อย เห็นปะ อื้อหือ
เรียบร้อยครับ
อื้อหือตัวนี้ไงครับ
โอ้ย
ใหญ่แฮงใหญ่แฮง
แบบว่าไล่สวยเลย
ใหญ่แฮงใหญ่แฮง
พี่น้อง เบิ่ง ใหญ่ที่สุดเลยครับ
โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ
ว่าสิบ่ได้แล้ว
สุดยอดสุดยอดหมันจนไหนครับพี่น้องหมัน
โอ้ หมานครับหมานหมานมือนี้
หมันหมัน
โอ้ย เอาโอเคครับพี่น้องกลับบ้านต่อครับ ระวังกลับบ้านโอ้ยสุดยอดดี
โอ้
พอแล้วตัวนึง
ใหญ่ปะ
พออีกตัวนึงครับพี่น้องครับ
ใหญ่ปะ
พออีกตัวนึงครับพี่น้องครับ
โอ้โห คู่กันคู่กันพี่น้อง
อันนี้ตัวเทิกนะครับผมตัวตัวแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจคู่กัน
คู่กันคู่กัน
โอ้ย
มีว่าท่านนั่นนะนี่เดียว
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ทางขวา
ก่อนเข้าบ้านพี่น้อง
ครับพี่น้องก่อนเข้าบ้าน
ใช่เหรอไปทางไหนแล้ว หาย
พอแล้ว
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
เกือบไม่เห็นตัวนี้ ไฟผมก็เรายังไม่เห็นไฟผมก็ได้
เห็นไหม
เขาได้เหลือเป็นละ
เอาไปเดี๋ยวเนาะ
ครับ ระวังเด้อ เก็บอีโม
เอาไปนี่ลืมเลย
เลิกบ่
เออ
ไม่ต้องจกกันหรอก ม้วนบ่ ปล่อยมันไป นั่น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  พุ่นพุ่นพุ่นเขาเดือพุ่น
เรียบร้อยครับ
ได้แล้ว ของแท้ ของแท้
กบตัวนึง เขียดตัวนึง เอ๊ะ ไม่ใช่นะ
เอาจนได้
มาจากพี่น้องไหม เข้าบ้านอีหลีเลย แค่นี้
ได้ฮอดสุดทาง
กบจักตัว กบสี่ตัว
สี่ห้าตัว กบน้อย กบใหญ่
ยอดดี
เอา พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปต่อกัน
ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้อง ใส่ถุงเลย เอา สองตัว สองตัว บักใหญ่ <laughs> โอ้ย